ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ topic จอดำให้คุณผู้ฟังได้ฟังหลังจากที่ไม่ได้ทำกันหลายคืนนะคะ วันนี้นางฟ้าพอมีเวลาว่างนะคะ สวัสดีตุลาเริ่มเดือนใหม่หัวใจว้าวุ่น ขอให้คุณผู้ฟังนะคะมีความสุขแล้วก็รับพลังงานบวกในเดือนตุลาคมนี้ ปังๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานการเงินมั่นคง แล้วก็มีความรักที่งดงามนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านพลังงานไพ่แบบนี้นะคะ มีใครบางคนอยากบอกเล่า 90 เรื่องราวให้คุณรู้นะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงความทรงจำดีๆที่มีด้วยกัน แต่ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าโบ๊ะบะโป๊ะเชะออกมาว่าเป็นเขาที่คุณผู้ฟังคิดหรือเปล่า ใบแรกไพ่3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ มีพลังงานของ Strength นะคะ มีพลังงานของ Magician แล้วก็เป็นพลังงานของ The World ว้าว มากันแบบว่า3ธาตุเลย น้ำลมไฟนะคะ Strength ป๋าสปอร์ตใจดีหรือพลังงานของเจ้าป่าสิงโตวู่วามหัวร้อน ราศีสิงห์ แล้วก็มีพลังงานของ Magician นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของ The World นะคะ เป็นความรักของใครบางคนที่สาดความชุ่มฉ่ำให้คุณ น้ำมีนกรกฎพิจิก ทั้งหมดออกมา 5 ราศี ราศีสิงห์ ราศีกุม มีนกรกฎพิจิกนะคะ 18 12 11 17 13 นะคะ เลขหลักๆระหว่างคุณกับเขาสลับตัวเลขเอา มีใครคนหนึ่งเขาอาจจะเป็น คนรวยใจดีโปรไฟล์ดี หรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อม เจ้าป่าสิงโตราศีสิงห์นะคะ อยากบอกคุณว่าคุณไม่ต้องเดาใจหรือไม่ต้องรอคอยอะไรอีกแล้ว เขาพร้อมแล้วก็ อยากจะมอบความรักให้คุณแบบเต็มๆเลยนะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะรอความหวังรอบางสิ่งบางอย่างจากเขาเมื่อก่อนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพูดกับเขานู่นนี่นั่นเราเป็นอะไรกันนะ ตอนนี้เราคบกันแบบไหน เธอรักเราไหมคิดถึงเราหรือเปล่า โอ้โห พรั่งพรูไปหมดเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกคุณ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเรายอมแล้วจ้ะ เรารักเธอมาก คิดถึงที่สุด มีความวู่วามอยากเจออยากมาหาอยากเห็นหน้า อยากมี passion กับคุณเหลือเกินนะคะ ขอให้ได้อยู่ใกล้ๆคุณมันเป็นความสบายใจ ใครบางคนเขาอยากบอกว่า ต่อให้ไกลแค่ไหนทุกๆครั้งที่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเขา บอกเล่า 90 หรือส่งข้อความคุยกันทาง message หรือแพลตฟอร์มโซเชียลใดก็แล้วแต่ เขาอยากบอกว่าคุณทำให้เขาหายเหนื่อยชื่นใจนะคะ ถามว่าคนคนนี้เป็นชาวต่างชาติเป็นคนทางไกล เขาอยากบอกว่าแม้ว่าเราจะต่างกันด้วยภาษาใดๆก็แล้วแต่ แต่รอยยิ้มแววตาท่าทาง reaction ที่เปิดกล้องวิดีโอคอลคุยกับคุณนั้น มันทำให้เขาแบบเข้าใจทั้งหมดเลย ดวงตานะคะ คือหน้าต่างของดวงใจ สายตาโกหกไม่ได้ เขามองแววตาคุณเขารู้ว่าคุณน่ะก็รักเขา แคร์เขาห่วงเขา บางครั้งมันก็มีบ้างความ magician คุณอาจจะเหมือนแบบร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ถ้าเขาไม่ใช่ ก็ช่วยส่งคนใหม่ที่ใช่มาให้ได้ไหม เขารับรู้ว่าคุณเหมือนแบบทดสอบแล้วก็อยากได้อะไรเพิ่มมากมาย เขารู้ว่าคุณเหมือนแบบแอบกลัวเล็กๆว่าเขาจะไม่จริงจังจริงใจรักคุณ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เจ้าป่าสิงโตมีความวู่วามของความแบบ manifest นะคะ อยากบอกคุณว่าเขาแคร์หวังดีห่วงใย ในอนาคตนะคะ เขาอาจจะวางแผนเดินทางมาบ้านคุณ จังหวัดคุณ ประเทศคุณ หรือแผนของเขาอาจจะเดินทางซื้อตั๋วเครื่องบินให้คุณแบบไปหาเขา ไปรอรับเขาที่สนามบินก็ว่าไป การ manifest ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ พลังงานของ Magician พ่อมด นั่งบริกรรมคาถาไล่เสน่หาให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยแอบหวังแอบฝันว่าคุณเนี่ย <coughs> จะไม่ปันใจให้คนอื่น แอบคิดแอบทบทวนว่าคุณเนี่ยจะไม่แอบแทงข้างหลังคุยกับใคร เขาตรงๆเลย คนคนนี้นะคะหึงคุณมากๆ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกเป็นพยาน อยากบอกว่าเขาหึงหวงห่วงอยากเจอแล้วก็แคร์คุณมากนะคะ ทุกๆครั้งที่คนหลายคนรอบข้างเขาถามว่าคุณเป็นอะไร คุณสำคัญแค่ไหน วางแผนจะแต่งงานมั่นหมาย มาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ โอ้ เขาหน้าบานเลยค่ะ ยิ้มใจฟูว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ใช่ คือคนที่เขาจะลงหลักปักเสา อยากจะตอกเสาเข็มสร้างบ้านปลูกเรือนหอนะคะ The World ผู้ชายคนนี้อาจจะมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อม เป็นคนรวยใจดี มีบ้านมีรถมีทรัพย์สิน หน้าที่การงานมั่นคง พอที่จะแบบว่า support offer คุณได้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ เขาอยากถามคุณว่า เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ถ้าเราไปหาเธอที่บ้าน เธอจะพาเราไปเจอพ่อแม่ไหม เรามาคุยกันเรื่องสินสอดทองมั่นไหม เขาจริงจังจริงใจมากๆนะคะ แต่คุณอาจจะมีสภาวะของการที่แบบกลัวแหละ มันใช่หรอ มันแบบ มันเป็นแค่บางอารมณ์หรือเปล่า คล้ายๆว่าคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมาประมาณ 1-2 ปีมันไม่ได้มากพอที่คุณจะเหมือนแบบ เชื่อใจไว้ใจนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบ 1-2 เดือนบวกบวกบวก ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากบอกคุณว่าเวลามันไม่สำคัญหรอกจ้ะเธอจ๋าใจเรามันรักกัน มันผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวได้เลย คุณเนี่ยสิงอยู่ในหัวเขาทุกวันทุกเวลา passion หรือว่าความร่ำรวยหรือความอยากได้อยากมีที่เขาคิดในหัว มันเป็นแผนที่แบบอยากมีอนาคตร่วมกับคุณนะคะ กุมสิงห์ มีนกรกฎพิจิก คุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดวันเสาร์วันพุธ เสาร์พุธศุกร์อังคารได้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากบอกให้คุณรู้ว่า อย่ากลัว อย่าคิดมาก อย่ากังวล เขาไม่ได้เจ้าชู้ เขากับคุณเนี่ยมันเหมือนผูกด้ายแดงกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ไม่ว่าจะผ่านมรสุมชีวิตใดๆมาสุดท้ายก็ต้องมาเจอกัน คุณกับเขาในอดีตอาจจะเคยเลิกลาหย่าร้างนะคะ อาจจะเคยแบบผ่านวิบากกรรมทางความรักมา เจอคนที่ไม่ใช่มา มาตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขายอมแล้ว เขาจำนนแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะแบบว่าจับมือกับคุณตลอดไป อยากอยู่ตรงนี้ที่คุณคนเดียวนะคะ ความร่ำรวยมันก็สำคัญแต่ว่าหัวใจเขาเนี่ยมันสำคัญมากกว่า อยู่ที่ไหนก็ได้ คุณอาจจะดีลกับคนเก่งแบบคล้ายๆว่าทำงานอาชีพอิสระเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ อยู่ตรงไหนก็หาตังค์ได้นะคะ เขาเลยอยากบอกว่าความแบบมีคุณอยู่ในชีวิตมันสำคัญยิ่งกว่า มากมาย ความรู้สึกของผู้ชายคนนี้เลข8 Infinity ราศีสิงห์อยากให้คุณเข้าใจ ทุกๆครั้งที่เขาแบบเงียบนิ่งหรือติดงานแล้วคุณงอแงคุณงอนคุณเหมือนแบบ โอเคเงียบมาเงียบกลับไม่โกง เขาอยากบอกว่าทุกๆครั้งคุณก็เห็นว่าเขาง้อคุณเสมอง้อคุณตลอดนะคะ น้ำเสียงลีลาท่าทางหรือ passion ในการที่ได้อยู่ด้วยกัน เขาเก็บมาฝันเขาจำได้เสมอ คุณอาจจะลืมไปแล้วแหละ ลืมวันแรกที่เราเคยเจอกัน คุยกันที่ไหนนะ เราเจอกันที่ไหนนะ ห้างห้างหนึ่งโรงหนังที่หนึ่งร้านร้านหนึ่ง เขาอยากบอกว่าทุก moment ครั้งแรกจนมาถึงปัจจุบันนี้จำเรื่องราวของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลย โอ้จำเก่งมากนะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่มีวันหรอกที่จะปล่อยคุณไป ไม่มีวันหรอกที่จะให้ใครแย่งคุณไปจากเขานะคะ The World อีกไม่นานนะคะ สารรักจากเขากำลังจะส่งให้คุณ พรุ่งนี้มะรืนนี้หรืออีก2วันหรือภายในวันที่2ตุลาเขาอาจจะส่งข้อความมาบอกว่า โอเค baby I จอง flight บินมาหา you ที่เมืองไทยแล้วนะคะ ไปรอรับ I ที่สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิด้วย เขาอาจจะส่งเซอร์ไพรส์มาจนคุณรู้สึก อ้าว ไหนบอกจะมาปีหน้า จะมาเดือนหน้าแล้วหรอนะคะ ยิ้มค่ะ ความเซอร์ไพรส์ที่เขามีให้คุณเรื่อยๆ ก็อาจอยากจะเห็นรอยยิ้มของคุณ อยากให้คุณกระโดดโหยงเหยงดีอกดีใจนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลในใจเขามากๆ คุณเป็นแรงผลักดัน แรงกดดันให้เขามาถึงจุดนี้ ให้เขาต้องพิสูจน์ตัวตน พิสูจน์ ว่าเขาสามารถที่จะพิชิตหัวใจคุณได้นะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากถามคุณว่าเธอรักเรามากเหมือนที่เรารักเธอใช่ไหม เธอเลือกเราใช่ไหม เราแบบพร้อมที่จะมีกันและกันตลอดไปใช่ไหม มีความละมุนโรแมนติกมากๆ ถ้าเขาเป็นคนไทยเหมือนคุณนะ เชื่อไหมว่าผู้ชายคนนี้นะคะ strength ราศีสิงห์ ราศีกุมอะไรแบบเนี้ย เดินสายขอพร โอ้ไหว้พระสวดมนต์ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลว่าให้คุณกับเขาได้เป็นคู่กันเถิดนะ อย่ามีอะไรต้องแยกต้องพรากกันเลยนะ เพราะว่ามันดีไปหมดเลย คิดดูตอนนี้ขนาดอยู่กันคนละบ้าน ยังรักคุณยังโหยหาเสน่หาคุณมากขนาดนี้ ถ้าวันหนึ่งได้อยู่บ้านเดียวกันตื่นมาได้เจอหน้า ก่อนนอนได้เห็นหน้ามันจะฟินขนาดไหน เขาอยากบอกคุณว่า passion ที่เขามีกับคุณมันเยอะมาก มันล้นใจ มันจุกอกนะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะติด skinship ไพ่ Strength มันเป็นไพ่ผู้หญิงกับสิงโตใช่ป่ะ เขาอยากบอกว่าความแตกต่างระหว่างสองเรามันเป็นความแตกต่างที่ลงตัว แม้ว่าเธอจะมองว่าฉันงอแงเอาแต่ใจดื้อดุดัน ขี้โมโหเหวี่ยงวีนบ้าง แต่ความนุ่มนวลน่ารักละมุนของคุณมันดึงดูดความเกรี้ยวกราดของเขาได้อยู่หมัดเลย เขาไม่เคยยอมใคร ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ เขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหมเราไม่เคยรักใคร ไม่เคยยอมใคร ให้เธอแบบว่า นะ ดุด่าว่าทอได้ขนาดนี้เลยนะคะ น่ารักมาก คุณปราบพยศ ความร้ายกาจดื้อของสิงโตตนนี้ได้อย่างอยู่หมัดเลยนะคะ พลังงาน The World The World มันจะเป็นพลังงานที่เขาอาจจะเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยๆ คุณอาจจะเป็นห่วงกังวลหรือว่าอาจจะแอบหวงเนืองๆว่าเขาจะไปคบคนอื่นมีคนอื่นหรือเปล่า บอกเลยค่ะ เขาหลอนไปหมดแล้วค่ะ ความหึงความหวงของคุณ เขากลัวว่าจะมีคนไปบอกไปฟ้อง เขาไม่กล้ามองใครเหล่ใครชำเลืองหาใครเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณคือคนที่สวยที่สุด ดีที่สุด หล่อที่สุด แล้วก็ perfect มากๆในชีวิตเขาแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อวบหุ่นหมีน่ากอด สาวๆเห็นอาจจะแบบอุ๊ย พี่คะ พี่มีแฟนหรือเปล่า ถ้ามีใครถามเขาแบบนั้น เขาก็จะบอกว่ามีแล้ว แอบเปิดรูปให้ดูด้วย ก็เป็นคุณนั่นเองนะคะ เขาขี้อวด คนอวดแฟนมากนะคะ นี่คือพลังงาน ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า ทุกๆครั้งที่มีคนสนใจเราถามว่าเรามีแฟนหรือเปล่า เราบอกเขาเสมอ เราเอารูปเธอให้ดูเสมอว่าแฟนเขาสวยเขาหล่อนะคะ เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวความน่ารักของผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่ยอมศิโรราบให้คุณแล้วก็เลือกคุณแล้ว แล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขาด้วย บางครั้งนะคะ ความแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับ ความแบบหัวร้อนวู่วาม เวลาที่ต้องห่างจากคุณหรือคุณงอนเขาดองแชทไม่ตอบ ทักตอน9โมงตอบอีกที3ทุ่ม เขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหมเวลา9โมงถึง3ทุ่มที่เธอหายไปอะฉันปวดหัวใจ ฉันเศร้าใจ ฉันเหมือนแบบ พยายามนั่งจ้องมองโทรศัพท์ให้เธอติดต่อกลับติดต่อกลับเสมอนะคะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ บางครั้งเวลาที่คุณแบบเขาโทรหาคุณเขาคิดว่าคุณจะโทรกลับช้าสุด10นาทีอะไรเงี้ยปาไปแบบว่า1ชั่วโมงเขารู้สึกว่ารู้ไหมว่าแบบตามองแต่โทรศัพท์ตลอดเลยทำไมน้องไม่โทรกลับมาพี่เป็นห่วงน้องพี่อะยังไม่ได้กินข้าวเลยจนแบบว่าก๋วยเตี๋ยวอืดหมดแล้ว <laughs> บางทีกำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวมาม่ารอโทรศัพท์คุณจนก๋วยเตี๋ยวอืดนะคะ นี่คือเรื่องราวของใครเอ่ย ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าอย่างอน อย่าคิดมาก อย่ากังวล อย่าแบบว่าคิดเยอะเลยนะว่าเขาจะไม่รักคุณ ไม่แคร์คุณ ไม่มาหาคุณ เขาอยากเจอ อยากมาหา อยากอยู่ด้วยจะแย่อยู่แล้วนะคะ ถ้าแบบว่าไปครั้งนี้นะ มีตังค์สักก้อนใหญ่ๆนะจะไปซื้อที่ซื้อคอนโด ดาวบ้านเก็บไว้เลย เป็นชื่อคุณชื่อเขาจะได้แบบปลอดภัยที่จะแบบว่าไปมาหาสู่กันนะคะ The World Magician Strength ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ แม้ว่ามันจะเป็นรักทางไกล แต่มันเป็นความทางไกลที่แบบว่าเราผูกสัญญา เกี่ยวสัญญารักด้ายแดงผูกกันไว้แนบแน่น แน่นชิดแกะไม่ออกค่ะ ถ้าบางทีคุณอาจจะแบบเบื่อเซ็งอะ ไม่อยากมีแฟนทางไกลอะ คิดเยอะปวดหัว อยากอยู่ใกล้ๆ คิดถึงเมื่อไหร่ก็เรียกให้มากอด ให้มากอด เขายังบอกว่า แหม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กอดหรอก ในอนาคตเขาอาจจะวางแผนแบบว่าให้คุณได้กอดเขาทุกวันแน่ๆนะคะ คนรวยใจดีสายบุญสายเปย์แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์แห่งการเหมือนแบบว่าว้าวุ่นวู่วาม อยากอยู่กับคุณอยู่แล้วเนี่ย เขาวางแผนเยอะมาก คนคนนี้นะคะอาจจะเกิดปีขานนะคะ ปีขานปีหนู ขานหนูหมางูใหญ่นะคะ กระต่ายไก่ได้ เขาอยากให้คุณรู้ว่าทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ฉันต้องมารักเธอ เธอต้องมาเจอฉัน มันถูกกำหนดมาแล้ว จากพลังงาน The World กงล้อของพรหมลิขิต กงล้อของจักรวาลเหวี่ยงให้เรามารักกัน เหวี่ยงให้เรารักษาแล้วก็มีกันตลอดไปจนนิรันดร์นะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าการที่เขาแบบ ให้เห็นธาตุแท้บางทีคุณอาจจะงงเวลาที่เขาโมโหดุหึง เขาอยากบอกว่าก็คุณทำให้เขาเป็นแบบเนี้ย บางทีเขาก็โทษว่าแบบบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะหัวร้อนหึงอะไรนะ ก็คุณสวยคุณหล่อ เขาก็มีบ้างที่แบบหึงออกสื่อแบบนั้นนะคะ นี่คือถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาหยุดตรงนี้ที่คุณแล้วนะ รักคุณกว่าใคร แคร์คุณที่สุด ไม่อยากให้คุณไปกับคนอื่น บางทีขนาดคุณไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะ ถ่ายรูปมามีเพื่อนรอบคุณเลย เขาก็จะแบบสงสัยแล้วคนถ่ายคือใครล่ะ ผู้ชายเหรอ แฟนคนในกลุ่มหรือเปล่า หรือว่ากิ๊กคุณ คิดแล้วก็แบบหัวร้อนนะคะ สิงโตขี้หงุดหงิดนะคะ เราต้องทำให้เขาแบบชะล่าใจ เชื่อใจ ตายใจ เพื่อที่จะให้เขาได้แบบว่า support ดูแลแล้วก็มอบความสุขให้เราตลอดไป คนคนนี้เป็นคนรักใครรักจริงนะ สิงโตเนี่ยราศีสิงห์เป็นคนรักใครรักจริง รักแล้วลืมยาก รักแล้วหึงหวง อยากปกครอง อยากครอบครอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ปกครองครอบครอง ได้ผูกมัดสัมปทานคุณตลอดไปเนี่ย บอกเลยว่าคุณเนี่ยสุขสบายทั้งชาติแน่นอนนะคะ นี่คือเรื่องราวน่ารักละมุนละมุน ตัวอักษรกอไก่ปอปานอหนูบอใบไม้สอเสือจอจานนะคะตอเต่าคอควายนะคะพอพานออ่างนะคะงองูนะคะ แล้วก็มีตัวเล็กๆอะค่ะวอแหวนชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้าตรงกับใครก็ดีใจด้วยมีคนวางแผนอนาคตที่จะแบบมั่นหมายสู่ขอแล้วก็อยากอยู่กับคุณไปจนนิรันดร์เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะ